กันนภัทรเขินหนัก ฐิสา ถือเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดโดนเพื่อนแซวลั่น มีเค้กหลายก้อนแต่เลือกเค้กของฐิสาทำแฟนคลับฟินจิกหมอน ทำเอาแฟนคลับฟินจิกหมอนเลยล่ะค่ะ เมื่อสาวสวยอย่างฐิสา วริฏฐิสา โผล่ร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดครบรอบ สามสิบห้า ปีของหนุ่มเสียงดี กันนภัทร ท่ามกลางแก๊งเพื่อนสุดอบอุ่น ที่รวมตัวปาร์ตี้เล็กๆ แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ซึ่งงานนี้ก็มีช็อตเด็ดอยู่ตรงที่แต่ละคนนั้นก็ช่วยกันถือเค้กมาให้หนุ่มกันนั้นเป่าเทียน แต่เจ้าตัวนั้นกลับเลือกหยิบเค้กจากมือของฐิสามาถือไว้ ซึ่งก็ทำเอาเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยถึงกับร้องแซวกันสนั่นห้อง ส่วนเจ้าของวันเกิดนั้นก็เขินจนเสียอาการกันเลยทีเดียวค่ะ โดยโมเมนต์นี้ไม่เพียงทำให้เพื่อนๆหัวเราะกันทั้งวง แต่ยังทำให้แฟนๆคู่จิ้นกันฐิสากลับมาหัวใจพองโตอีกครั้ง เพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นก็เพิ่งมีภาพอบอุ่น จากงานฉลองคอนโดใหม่ของหนุ่มกันรวมตัวกันมาแล้ว เรียกว่าเค้กก้อนเดียวจุดไฟเรือจิ้นให้แล่นแรงอีกครั้งจริงๆค่ะ แฟนๆเนี่ยถึงกับพร้อมใจลุ้นว่า หรือจะมีการรีเทิร์นรักอีกสักรอบกันนะ ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ